สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครูชุติมาพร ชาแนลหรือ THAI FOOD จะพาเพื่อนๆมาดูชมวิธีจัดสวนนะคะ ดูนะคะ หน้าบ้านนะคะ ถ้าหน้าบ้านถ้าใครปลูกต้นขนุนไว้นะคะ ต้นขนุนนี่หมายถึงว่าการพูนทรัพย์เลยนะคะ ขนุนคือการขนุนหนุนนำนะคะ ขนุนที่หนุนนำแห่งโชคลาภเข้ามาสู่บริเวณบ้าน วันนี้ครูชูจะพามาชมวิธีจัดสวนภายในบริเวณบ้านนะคะ ว่านะคะควรจะปลูกต้นไม้ชนิดใดนะคะ เพื่อที่จะเป็นต้นไม้มงคลนะคะ วันนี้ครูชูก็พามาชมนะคะ ต้นขนุนซึ่งปลูกไว้หน้าบ้านจะหนุนนำพูนทรัพย์เลยนะคะ เกี่ยวกับต้นขนุนนะคะ วันนี้ครูชูก็พามาฝากเพื่อนๆนะคะ มาชมต้นขนุนนะคะ นี่นะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็ต้นเข็มนะคะ ต้นเข็มก็สติปัญญาของลูกของหลานนะคะ ใครมีลูกหลานกำลังเรียนหนังสืออยู่นะคะ นี่นะคะ สวนหย่อมที่บ้านครูชุนะคะ อันนี้นะคะ มีโชคมีลาภเลยนะคะ ต้นขนุนหนุนนำนะคะ เกี่ยวกับหน้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวครูชุก็จะพามาดูบริเวณ รอบบ้านนะคะ เชิญตามครูชุมาเลยนะคะฮวงจุ้ยนะคะ ในการจัดตกแต่งบ้านนะคะ นี่นะคะ ไว้หน้าบ้านเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ หลายๆชนิดเลยนะคะ ซึ่งเป็นต้นไม้มงคลนะคะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่ นะคะ อันนี้อะไรสวยมากเลยนะคะ เป็นต้นไม้สิริมงคลมีว่านหางจระเข้ด้วยนะคะ มีทั้งว่านหางจระเข้นะคะ อันนี้นะคะ ดูนะคะ มีมากมายเลยนะคะ ที่บ้านครูชุนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ต้นมะม่วง นะลูกดกซับนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นมงคลที่ปลูกเอาไว้นะคะ แล้วก็นะคะมีการจัดสวนหย่อมเล็กๆนะคะ ภายในบริเวณบ้านนะคะ มีธารน้ำตกนะคะ นี่นะคะ จัดไว้มีบ่อปลาด้วยนะคะ การตกแต่งไว้หน้าบ้านนะคะฮวงจุ้ยที่ดีเลยนะคะ รับฮวงจุ้ยที่ดีและเป็นสิริมงคลนะคะ นี่ค่ะต้นดาวเรือง ต้นดอกดาวเรืองนะคะ แล้วก็ผสมผสานด้วยต้นกะเพราด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีนะคะ สวยๆงามๆมาฝากนะคะ ของสิริมงคลทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ปลูกไว้บริเวณบ้านนะคะ แล้วก็มีมะลินะคะ สวยๆงามๆนะคะมะลินะคะ นี่นะคะคือดอกมะลินะคะ มีทั้งดอกมะลิบริเวณบ้านในการปลูกนะบริเวณบ้านนะคะ แล้วครูชุก็ยังมีนะคะ ต้นพุดนะคะ ต้นพุดด้วยนี่นะคะ ต้นพุด ออกดอกสวยๆนะคะ ต้นพุดตอนนี้กำลังออกดอกเลยหอมหอม นะคะ ต้นพุดดอกสีขาวนะชมบริเวณบ้านต้นไม้มงคลนานาชนิดมีทุกอย่างเลยนะคะ มีทั้ง นะสารพัดเลยนะคะ เกี่ยวกับต้นไม้มงคลนะคะที่ปลูกไว้รอบบริเวณบ้านนะคะ นี่นะคะ แล้วก็นะคะ อันนี้ก็เป็นฮวงจุ้ยที่ดีเลยนะคะ ในการจัดตกแต่งสวนภายในบริเวณบ้านนะคะ เราก็มีนะคะปลาที่สวยงามที่อยู่ในอ่างนะคะ นี่นะคะปลาก็คือปลาเงินปลาทอง เงินทองไหลมาเทมา มีน้ำตกด้วยนะคะ มีน้ำตกมีน้ำพุนะคะ บริเวณบ้านนะคะ เป็นฮวงจุ้ยรับทรัพย์เลยนะคะ นี่นะคะ มีปลาว่ายน้ำด้วย อันนี้คือนะคะฮวงจุ้ยที่ดีในการจัดตกแต่งบ้านที่สวยงามนะคะ วันนี้ครูชูก็พามาฝากนะคะ เพื่อนๆนะคะ ไว้เป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งเลยนะคะ ในการที่ปลูกไว้บริเวณบ้านนะคะ จะเป็นสิริมงคลแก่บ้านเลยนะคะ วันนี้ครูชูก็พามาฝากเพื่อนๆนะคะ ให้ชมกันดาวเรืองก็มีประโยชน์นะคะ ต้นดาวเรืองก็หมายถึงความรุ่งเรืองนะคะ ต้นไม้มงคลนะคะ ดอกดาวเรืองก็เหมือนกับทรัพย์เพิ่มพูน หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ เงินทองก็ไหลมาเทมานะคะ ดอกดาวเรืองก็ขึ้นชื่อแล้วนะคะว่าเป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ เป็นดอกสีเหลือง ร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภนะคะ ตระกูลนะคะของดอกดาวเรือง ต้นไม้สวยๆนำไปบูชาพระก็ได้นะคะนำไปประกอบพิธีก็ได้ เกี่ยวกับต้นดาวเรือง นี่นะคะมะม่วงครูชูก็ได้ปลูกไว้รอบบริเวณบ้านนะคะมะม่วงอันสวยงามนะคะนี่นะคะ เป็นสีสันแห่งบ้านนะคะ เป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งเลยนะคะ มะลิก็สวยสวยนะคะ รอบบริเวณบ้านนะคะ นี่นะคะ อันนี้ สวนหย่อมนะคะ สวนหย่อมต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งเลยนะคะ นี่นะคะ ในบริเวณบ้านของครูชุนะคะ อันนี้นะคะ การปลูกนะคะ เพื่อนๆนะคะนำมารู้จักกับวิธีการจัดสวนให้น่าอยู่ และมีต้นไม้มงคลปลูกประดับบริเวณบ้านนะคะ รอบๆบ้านนะคะ จะมีสีสันนะคะ จะมีโภคทรัพย์ร่ำรวยเงินทองนะคะมะลินี่ก็นำไปร้อยเป็นมะลัยบูชาพระได้นะคะ หอมๆยามเช้าเกี่ยวกับมะลิ นี่นะคะ มีปลูกไว้ประจำบ้านก็จะเป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งของดอกมะลิ มะลิก็มีประโยชน์นะคะ ไว้บูชาพระ ไว้บูชาพระก็ได้นะคะ เหมือนกับที่ครูชุได้บอกถึงว่านี่นะคะ ดอกพุด ดอกพุดเราก็นำไปบูชาพระนะคะ นี่นะคะ ดอกพุดหอมๆในยามเช้านะคะ สวยสดงดงามตอนเช้าๆก็บานสะพรั่งเลยนะคะ เกี่ยวกับดอกพุดนะคะครูชุก็ได้นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ เชิญชมนะคะ สวน เล็กๆน้อยๆหรือฮวงจุ้ยที่ดีฮวงจุ้ยที่ดีสำหรับเป็นฮวงจุ้ยที่รับทรัพย์โภคทรัพย์ภายในบริเวณบ้านที่เราได้ปลูกไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นฮวงจุ้ยเลยนะคะ ในการจัดหรือตกแต่งบ้านนะคะ นี่นะคะ สัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่ง สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย ในการจัดสวนพื้นที่เล็กๆน้อยๆภายในบริเวณบ้าน จะเกิดความสมบูรณ์พูนทรัพย์ในบ้านนะคะ วิธีจัดสวน วันนี้ครูชูก็ได้มาชมวิธีจัดสวน ก่อนเข้าบ้านนะคะ รักทรัพย์ฮวงจุ้ยที่ดีเลยนะคะ ขนุนหนุนนำและนำโชค ขนุนหนุนนำและนำโชคอย่างที่ครูชุได้บอกไว้ในตอนแรกและตอนต้น แต่ตอนนี้ครูชุก็พามาชมบริเวณบ้านนะคะ เกี่ยวกับฮวงจุ้ยที่ดีเลยนะคะ ในการปลูกมีพญานะคะพญาเสือโคร่งก็มีนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างเลยนะคะ มีต้นเศรษฐีก็มีนะคะ ว่านเศรษฐีก็มีนะคะ มากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับ การปลูกนะคะ ตกแต่งสวนภายในบริเวณบ้านและหลักฮวงจุ้ยที่ดี อย่างเช่นวันนี้ครูชุก็ได้พามาฝากเพื่อนๆนะคะ ในการจัดฮวงจุ้ยที่ดีนะคะ นี่นะคะ ภายในบริเวณบ้านนะคะ อันนี้ครูชุก็มาฝากเพื่อนๆนะคะ ได้รับชมกันนะคะ มากมายเลยนะคะ วิธีการจัดสวน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับครูชุติมาพรชาแนลหรือ THAI FOOD ด้วยนะคะ คลิปหน้าครูชุจะพาไปชมที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเชิญชมกันตอนต่อไปในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ครูชุขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ